ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Identity 5 นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกาลาเทียนะครับใน skin ชุดคริสต์มาสกัน ซึ่ง skin นี้เนี่ยก็น่าจะแจกนะครับของปีก่อนๆ แต่ว่าผมน่าจะไม่ได้เลือกน้องเนาะก็เลย ต้องมาซื้อในร้านค้าสเปกตรัมแทนในราคา 100 สเปกตรัมนะครับ ก็ได้ skin นี้มาแล้ว skin นี้ก็สวยนะครับนี่ คิดว่าสวยเลยนะ skin นี้ก็ไม่แพ้ skin ม่วงนะครับ คิดว่า ก็จะเป็นยังไงใน gameplay เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็โหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ map โรงพยาบาลพระหฤทัยก็เกิดบ้านเล็กนะครับ เดินหาเซอร์ก่อนเลย เซอร์ก็จะเกิดแถวแถวหน้าโรงพยาบาลเลย ส่วนใหญ่ก็จะเจอแถวแถวเครื่องนี้ ซึ่งไม่มี โอเคไหมเป็นไร เราเดินไปหาแถวหน้าโดมก็ได้ ไหนดูเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้ไหมมีหน้าโดมเอ้ยเห็นกล่องดนตรีจินโน เราไม่อยากเข้าไปไล่อ่ะ เพราะว่าเราเป็นกาลาเทียเนาะกาลาเทียที่แคมป์ก็ดีแหละทุกคนแต่จะให้ไปวนโรงพยาบาลก็ไม่ไหวอ้าวออกไปแล้วงั้นฉันขอพังกล่องดนตรีกล่องโอเคกล่องอยู่นี่โอเคโอเคพังกล่องกันไปก่อนทุกคนมาเลย วางปิ๊บปิ๊บกันไปก่อนข้ามหน้าต่างกันมา ไหนดูซิจินโนอ้าวฉีกไปพระแม่ ฉีกไปพระแม่อ้าวเดินออกมาแสดงว่าตรงพระแม่มีคนปั่นแน่นอนครับทุกคน เอได้ยินเสียงเครื่องได้ยินเสียงแสดงว่ามีคนปั่นแน่ๆอ้าวปอกแป๊กปอกแป๊กจินโนะลากมาเพื่อนละจ้าดีเลย พี่ก็จะไล่ปอกแป๊กนี่แหละลบปั้นไปหนึ่งรูปปั้นไปสองโอ้โหว้าวหมดเลยทุกคน อะไรจะมีการฉุดอ้าวมาฉุดกันอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามฉุดกันวางรูปปั้นดักหน้าตักนี่แน่ดีแล้วทุกคน มาได้ไปสองรูปปั้นด้วยกัน มาเลย นี่แน่ ข้ามหน้าต่างกันมาอะยังไงเนี่ยคาวบอยแกจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมวางรูปปั้นมั่วๆไปอะปักปิ๊บปิ๊บเอ๊ะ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 ล้มได้ไง เดี๋ยวปอกแป๊กเดี๋ยวนะล้มได้ไงก่อนเดี๋ยวแต่คาวบอยนี่มันจะกล้าเกินไปแล้วมันใช้ไฟวิวอีเฟกนี่เนี่ยไม่โดนอีกแล้ว มันรอดไปได้ไงรอดไปได้ยังไง กล้ามากคาวบอยคนนี้ ว่าแต่ปอกแป๊กเมื่อกี้ล้มได้ไงนะรูปปั้นใช่ไหมมานี่เลยนั่งเก้าอี้จรวดกัน นั่งข้างนอกแล้วกันเนาะเดี๋ยวคาวบอยน่าจะจับนั่งข้างในนะครับทุกคนวางไปก่อนเลยหนึ่งปักปิ๊บปิ๊บก่อนทุกคนมา กลับไปหาคาวบอยกันดีกว่า มา เอาไปนั่งตรงไหนดีคาวบอย แต่เดี๋ยวเขาก็มาช่วยกันแล้วแหละทุกคนมา เราแวะมาอุ้มตีกันหน่อยดีกว่าทุกคนไหนดูซิจะมีใครเข้ามาช่วยเอาวางไปแล้วไม่เป็นไรมีไหมเข้ามาช่วยจับขึ้นมาใหม่ จะเอายังไงจะช่วยเพื่อนเลยไหมจะช่วยเลยไหมไฟวิวอีเฟกแต่ตีได้นะจะโอ้ย มีการดิ้นหลุดกันเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังตามได้ ไหนจะหนีไปไหนป๊อกแป๊กฉันปลดล็อก skill ขั้นสุดแล้วเนอะกลับมาได้หรือเปล่ามาเอายังไงเอายังไงเอายังไงนี่รูปปั้นไม่โดนเลยไม่ต้องถึงมือรูปปั้นก็ได้มือฉันนี่แหละมายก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 ขึ้นมาวางยกสินั่นแหละยกขึ้นมาวางตรงเก้าอี้จรวดหน้าอินฟรีเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนชัยภูมิตรงนี้เนาะ และไอ้พวกที่ฮิวกันตรงนั้นอะคิดว่าฉันไม่เห็นอย่างนั้นหรอกล้องส่องผีนี่แน่รูปปั้นไปหนึ่งไปสองโอ้โหล้มไปเลยมาไปนั่งเลยไหมมานั่งเลยโอ๊ยตาเทนเอ้าอะไรมาฉุดกันอย่างนี้ได้ยังไงฉุดกันต่อหน้าต่อตาหลายคนแล้วนั้นเนี่ยคาวบอยเธอนี่กล้าจริงๆเลยนะอะไรอะไรอะไรมาทำไมมาทำไมคาวบอยเทียเลดี้โซรันมาไปนั่งเก้าอี้เลยไม่ต้องไปไหนแล้วอ้าวว่าแต่จินโนเขาช่วยเพื่อนไปแล้วหรอว่าแต่หญิงตาบอดวิ่งไปไหนวะ <laughs> ทุกคนวิ่งไปไหนจินโนตรงนี้จินโนแล้วตาบอดล่ะเข้าอินฟีหรอไหนเช็คหน่อยเอ้าก็ไม่มีนี่ งั้นก็อ่ะเฝ้าไม้ก่อนก็ได้ทุกคน เราไม่รีบสะบัดออกก่อนเดี๋ยวเราจะเอาคาวบอยมาอุ้มตีแต่เขาวางกล่องช้าตายจริงทุกคนมันไม่เป็นตามแผนที่เราวางไว้เท่าไหร่เลยเนี่ยทำไมมัน slow ขนาดนี้เนี่ยไอ้กล่องช้าอะพังพังพังไปเลยนี่ไม่ต้องเล่นแต่ว่าป๊อกแป๊กฉันเห็นนะมันล็อกหัวเธออยู่แล้วเธอก็ไม่ต้องเล่นโอเค ฉันบอกเลยนะว่าหน้าที่ตัวปั่นของเธอเนี่ยได้สิ้นสดนะที่นี่แล้วเธอไม่ต้องดิ้นยังไงเธอก็ตายอยู่แล้วไปนั่งเก้าอี้หน้าโรงพยาบาล มา นั่งเลยไม่ต้องไปไหนนั่งเก้าอี้สบายๆ แล้วก็คาวบอยกับไม้ใช่ไหมไหนอะ อินฟีเหรออ้าวเดินออกมาทำไมอยู่ข้างในก็ดีอยู่แล้วเอาออกมาทำไม ดึงหมุดกลับอย่างไรดึงกลับดิเอา ทำไมดึงไม่ได้ ดึงได้แล้วเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร อะไรเนี่ยโอ้ยทำไมเมื่อกี้มันดึงหมุดกลับไม่ได้ทุกคนช่วยบอกหน่อยว่าทำไมเมื่อกี้ดึงหมุดกลับไม่ได้ไปนั่งเลยคาวบอย โอ้ยอะไรของเราเนี่ยเมื่อกี้อุตส่าห์ บังคับทิศทางอย่างดีโอ้โหดึงหมุดกลับไม่ได้ เมื่อกี้เกือบเสียฟอร์มทุกคนแต่ไม่เป็นไรว่าแต่ไม้ตรงนั้นนะฉันเห็นนะว่าปั่นอยู่อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นรูปปั้นไปเลย โดนไหมเนี่ยไม่โดนเลยทุกคนไม่เป็นไรเราเอารูปปั้นไปอีกหนึ่งไปอีกสองอ้าวโดนไปหนึ่งอะไรใช้ไฟวีอีเฟกอีกแล้วหรอ ไม่เป็นไรเราตีข้ามหน้าต่างได้ มานี้เลยไปนั่งเก้าอี้จรวด ไม้ก็ต้องไปนั่งที่เก้าอี้จรวดตามระเบียบนะครับทุกคนมานั่งตรงนี้แหละพระแม่เลยเครื่องนี้ก็ ประมาณ 25% ได้ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราเท่าไหร่ก็ แล้วจินโนะจะมาช่วยเพื่อนใช่ไหมน่าจะใช่เนาะทุกคน เดินหาก่อนอ้าว หูหายตรงอินฟีแสดงว่าเข้ามาช่วยหรือเปล่าอีกอย่างแฮะ หน้าโรงพยาบาลไหมทุกคน ก็น่าจะหน้าโรงพยาบาลแหละอ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเอาสวอนเล็กไปนู่นแล้ว อย่าเพิ่งช่วยอย่าช่วยกันฉันบอกให้ช่วยนั่นยังช่วยกันแล้วนั่นรูปปั้นโดนไป1โดนไป2ยังไงล่ะโดนไปอีก1อีก2โอ้โห สวยมากทุกคนช็อตนี้ล้มไปเลย2ไม้ก็กลับกระฤหาสน์แล้วสินะ teleport สุ่มๆไปตรงนู้นเลยทุกคนไหนเอ่ยอ้าวสุ่มมาเจอเฉยเลย ยังไงเนี่ยทำไม teleport สุ่มมาเจอไม่เป็นไรทุกคนวางรูปปั้นดักไปแต่ก็ไม่โดนไม่เป็นไรได้น้ำหอมอีกแกจะได้ทั้งเข็มทั้งน้ำหอมอย่างนี้ไม่ได้พังไม้กันไปเลยทุกคน อย่าไปวนกับเขาเนาะโอเค จะหนีไปไหนแกคิดว่าจะหนีฉันรอดอย่างนั้นเหรอคาวบอยคาวบอยกลับมาฉันบอกให้กลับมากลับมาอ๋อไม่โดนได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้งั้นก็ง้างตบหัวอะทีโดน ทีเมื่อกี้คนโดนไม่โดนทีอย่างนี้โดนทุกคนไหนปักหมุดไปสิอ้าว อ้าว ไม่ได้ใกล้เคียงเลยไม่เป็นไรทุกคนเราควบคุมทิศทางมาได้เนาะแล้วก็เดินเข้าไปว่าแต่จินโนะเธอนี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาปั่นเนาะ ไหนฉันเห็นเธอนะรูปปั้นดอกยังไม่ยังใช้เลยแล้วกันดอกที่1ไปแล้วโอเคในชุดที่2โดนไหมโดนไหมโดนสวย ว่าแต่คาวบอยตรงนั้นที่ปั่นอยู่อะคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอฉันปักหมุดมาแล้ว ว่าแต่ฉันปักหมุดมาทำไมนะฉันไม่มีรูปปั้น <laughs> ปักไปงั้นแหละทุกคนไม่มีรูปปั้นเนาะว่าแต่คาวบอยที่วิ่งไปตรงนั้นน่ะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดการกระทำอ้าว อ้าวยอมแพ้ไปแล้วอ้าว เขารีบกันไปไหนนะทุกคน อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ